วันนี้จะมาพูดถึง Impression ของ Gun and Ham Bonus อี พี สาม กัน ซึ่งตอนนี้มีอะไรที่ข้อมูลโคตรเยอะเลยอะ สำหรับ First Impression ของตอนใหม่นี้คือรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนจะรีบทำไปนิดหน่อย รู้สึกว่าลายเส้นมันดู drop ลง ปกติลายเส้นกดซุปเขาจะดูง่ายขึ้นไง แต่รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนจะรีบๆไปนิดนึง ผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก อย่างน้อยก็ยังดูรู้เรื่อง ซึ่งตอนนี้ให้ข้อมูลโคตรเยอะเลย คือตอนที่แล้วมันเป็นเรียกน้ำตา ตอนนี้เรียกกูปวดหัวไอ้เหี้ย คือต้องมานั่งคิดว่าเนื้อเรื่องทฤษฎีต่อไปมันจะเป็นยังไงไง ใช่ ซึ่งตอนนี้ขีดเนี่ยได้ทำการมาช่วยทำ จากการที่ทำเนี่ยพี่แกตายไปแล้วอยู่ในโลกวิญญาณนั่นเอง แล้วก็ประเด็นเลยนะฮะ ไอ้ดาร์กกูเนี่ย โดนพูดถึงตลอดเลย สรุปไอ้ดาร์กกูเป็นโกโจใช่ไหม เนื้อเรื่องของตอนนี้ก็คือมันจะเล่าถึงมิติแห่งหนึ่งที่มีดอกไม้สีแดงเต็มไปหมด ซึ่ง ตัวของทำเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาในหมู่ของดอกไม้สีแดงนั่นเอง ซึ่งใช่ฮะ มิตินี้คือมิติวิญญาณ ซึ่งตัวทำเนี่ยเขาได้โดนแฮมเนี่ยทำเป็นโดนัทไปแล้ว เพราะว่าวิญญาณของทำเนี่ยโดนบัตเทลเอาไปแล้ว ทำให้ตัวของทำเนี่ยตื่นขึ้นมาในมิติวิญญาณแห่งนี้ และเขาไม่สามารถใช้พลังของเขาในการ หนีออกไปจากที่นี่ได้ เพราะเหมือนมิตินี้อาจจะมีพลังสักอย่างทำให้ไม่สามารถใช้พลังเปิดประตูมิติไปที่ไหนก็ได้นั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยขีดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาหาทำซึ่งตอนแรกทำพี่แกก็ไม่รู้จักขีดแหละ ก็เลยจะไป ยั่วโมโหขีดแล้วก็จะซัดซัดกับขีด แต่ถ้าเกิดคุณพี่รู้ว่าขีดเป็นยังไงก็น่าจะเข้าใจนะ ซึ่งตัวของขีดเองเนี่ยก็ได้บอกกับทำว่าจริงๆในมิตินี้ก็มีคนมาหลายคนแล้วจากมิติกันเฮม ก็อย่างเช่นดาร์กโทมัส ชินที่โดนฆ่าไปแล้วเนี่ยก็ได้มาโผล่ในมิตินี้ปัจจุบันก็หายไปแล้วนะ และเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอเฝ้าดูทำมาจากมิติหลักมาตลอดเวลาเลยด้วยซ้ำ แล้วก็ดูว่าจักรวาลอื่นเนี่ยก็มีมิติการต่อสู้เหมือนกัน ซึ่งที่คุณเห็นเนี่ยก็เป็นจักรวาลกันแฮม Multiverse Hangman นี่เอง หลังจากนั้นขีดก็ได้บอกว่าตัวของทำเนี่ยยังเหลือเศษวิญญาณอยู่ ซึ่งเป็นตัวร่างโคลนสีขาวๆที่ทำเนี่ยได้แยกออกมา ซึ่งยังไม่ถูกกำจัด ซึ่งตัวขีดนั้นได้เอาวิญญาณมาให้ตัวทำเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำให้ทำเนี่ยสามารถกลับไปอยู่กับพวกพ้องของเขาได้อย่างปั้นและก็โอเคนั่นเอง เอาละได้เวลามาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของตอนนี้กันแล้ว ซึ่งตอนนี้มันมีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับมิติวิญญาณ ซึ่งมิตินี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆจะมีดอกไม้พื้นที่เป็นสีดำและข้างบนท้องฟ้าจะเป็นสีขาว และเหมือนจะมีเป็นหิมะหรือบอกแล้วนี่แหละตกลงมา อันนี้ผมขอคาดเดาว่ามันอาจจะอยู่ลึกกว่าไวท์วอยที่ตัว จี ซี มันเคยไปโผล่มาใน Gun and Ham ก็ได้ซีซั่นหนึ่งอ่ะ งั้นผมจะโชว์ให้ดูว่ามันแตกต่างไง ผมจะต้องทำเป็นแผนผังแป๊บหนึ่ง โอเค มันก็จะประมาณนี้ อันนี้คือ อันนี้ผมต้องวาดก่อนนะ ไออันแรกนี่คือ ไอเอ่อ อันนี้คือพื้นที่ในจักรวาลหลักนะ ไอ Gun Ham ไออ่ะวาด วาดพื้นตรงนี้อ่ะมี มี มี มีพวกเอ่อต้นไม้ อันนี้วาดมั่วๆไปก่อน ไม่ต้องอะไรมาก ต้นไม้มีท้องฟ้าอะไรอย่างงี้นะ เป็นจักรวาลหลักแบบมิติหลัก Gun Ham อ่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราวาร์ปเข้าไปใน ถ้าเกิดเราวาร์ปใช้แบบประตูมิติหรือว่าใช้โดน โดนส่งเข้าวาร์ปมาเนี่ยแบบปุ่มไอ้เครื่อง อันนี้สมมติว่านี่คือเครื่องนะ เครื่อง เครื่องแบบส่ง teleport มาให้ แล้วก็มันก็จะมาโผล่แบบ ไอ้ตรงนี้เราจะมาโยงกันปุ๊บใช่ไหม มันก็จะมาโผล่ใน ใน White Void นะ อันนี้มันจะโผล่ใน White Void ใน White Void นะฮะ ก็ถ้าเกิดมิติวิญญาณที่ทำมันเนี่ย สมมุติว่าเราตายปุ๊บใช่ไหม แล้วก็จะมาเกิดตรงนี้เลยแบบ White Void มันจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็ แล้วก็จะไอ้ตรงนี้มันจะเป็นมิติสีดำอันนี้ ข้างบนแบบพื้นขาวๆ แล้วก็ตรงกลางเป็นดำๆ แล้วก็จะมีดอก ดอกไม้อะไรตรงนี้ใช่ไหม เออ ประมาณนี้ แล้วก็ขี่บอกว่าเขาใช้พลัง ก๊อปปี้ พลังคนโกงๆเพื่อที่จะวาร์ปมา ก็แสดงว่าถ้าเกิดเรา ก๊อปปี้ พลังมาเนี่ย เราสามารถวาร์ปจากตรงอื่นไปไหนก็ได้ สมมติอันนี้คือตรงเส้นตรงนี้คือไอ้ที่อื่นหรือจักรวาลอื่นนะ คือมันสามารถวาร์ปมาตรงนี้ได้ เข้ามาตรงที่นี้ได้ โดยที่ไม่ต้องตาย แล้วมันก็ White Void เนี่ย ถ้าเกิดเรามีพลังแบบ สามารถข้ามมาตรงนี้ได้ก็คือเราข้ามมาได้เลย เออ มีใครเข้าใจบ้าง แล้วก็ขีดตอนนี้เนี่ย มีนิสัยที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็ไม่นิดหน่อยก็ดูเข้มขึ้น ดูมีความเป็นทอมบอยมากขึ้น ซึ่งผมเนี่ยได้ลองคิดดูว่า เป็นไปได้ไหมว่าตัวของขีดมันจะเป็นร่างโคลนของตัวกันตัวจริงในจักรวาลหลัก ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นน่ะเหรอ อันนี้ผมมีเหตุผล ใน Gun and Ham ซีซั่นสามตอนที่สองเนี่ย มันจะมีฉากฉากหนึ่งที่กันเนี่ยเขาได้คุยกับบลัดมูนว่า
ฉันว่านะบลัดมูนโลกนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่แล้วล่ะตอนนี้ ฉันอยากจะสร้างร่างโคลนเอาไว้สักสองสามร่างทิ้งไว้ที่นี่ และหนีไปให้ไกล
จากที่เราดูมาก็คงไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะครับ แต่คุณสังเกตดีๆว่าร่างโคลนของตัวกันเนี่ยมันมีอยู่สองร่าง ซึ่งไอ้ร่างตรงกลางที่เป็นชุดสีฟ้าๆเนี่ยก็คือ จี ซี นั่นแหละครับ แต่ไอ้ร่างที่ใส่ชุดสีน้ำเงินเนี่ยมันแปลกๆ มันคือใครกันแน่ ถ้าเรารู้ว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันมีร่างโคลนหนึ่งตัวใช่ไหมล่ะ ก็คือตรงกลางอ่ะก็คือ จี ซี ซึ่งมีบทจริงๆ และไอ้ตัวข้างๆเนี่ยมันคือตัวอะไร ใช่ ผมก็เลยคิดว่าสีชุดอ่ะมันคล้ายๆกับตัวขีดด้วย แล้วขีดก็นิสัยมีความเป็นผู้ชายนิดหน่อย ผมก็เลยคิดว่าไอ้ร่างโคลนตัวเนี้ยกับขีดอ่ะอาจจะเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยตัวตาของขีดด้านซ้ายมันจะมีน้ำหมึกไหลออกมานิดหน่อย ซึ่งเป็นไปได้ไหมที่ไอ้ร่างโคลนอ่ะมันมีเหมือนกัน แล้วก็มันจะมีเยอะกว่าด้วย
ก็ถ้าเกิดให้คิดดีๆแล้วเนี่ย เป็นไปได้ว่าตัวขีดเนี่ยอาจจะเป็นร่างโคลนของกันตัวจริงก็เป็นได้ แต่โดนลบความทรงจำไง ไม่รู้ ก็จบไปแล้วกับคลิป First Impression Gun and Ham Bonus อี พี ที่สามของเรานั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้คลิปเสียงผมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปหน่อย เพราะว่าผมอัดคนละช่วงทำหลายช่วงเวลามากเลย เพราะเนื่องจากไม่ว่างนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่กำลังรอ Gun and Ham The New Empire อยู่เนี่ยก็ช่วยรอกันหน่อยแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมกำลังแก้บทใหม่หมดเลย ตอนนี้เพิ่งเสร็จแค่ pilot เอง มันมี สิบสอง chapter ไงตอนแรก ตอนนี้เหลือแค่ สิบสอง ตอนแล้ว ก็ฝากรอไปหน่อยแล้วกัน แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
I am Film I am Skibidi Toilet. <laughs>